สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องสัประยุทธ์ทะลุฟ้าดำเนินมาถึงเล่มที่ ยี่สิบสาม ในบทที่ สิบ นะครับความเดิมจากตอนที่แล้วเซียวเหยียนของเราก็ได้เข้าไปใน หุบเขาอัคคีปีศาจเพื่อไปดูกรุสมบัติต่างๆนะครับเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ บทที่สิบ หุ่นมารฟ้า ม่านแสงจางๆโอบล้อมชั้นหนังสือแลดูบางเบากลับแฝงพลังงานแรงกล้า เอ๊ะ เซียวเหยียนกวาดมองทุกซอกทุกมุมพลันอุทานเสียงฉงนเขาพบว่ารอบๆม่านแสงนี้คล้ายยังมีร่องรอยของพลังแห่งห้วงอากาศซ่อนอยู่ลำไร ม่านแสงนี้คงเป็นผู้เฒ่าตี้มัวเป็นคนจัดสร้างขึ้นในวันนั้นในนั้นประกอบด้วยพลังแห่งห้วงอากาศแม้ไม่แข็งแรงแต่หากใช้กำลังพังทลายอาจทำให้สิ่งที่อยู่ในนั้นเกิดความเสียหาย ชูเซียนสัมผัสถึงความพิเศษของม่านแสงนี้เช่นกันจึงมุ่นคิ้วกล่าว เซียวเหยียนพยักหน้าดีดนิ้วคราหนึ่งเปลวเพลิงสีเขียวใสลุกพรึบบนปลายนิ้วจากนั้นแตะบนม่านแสงเบาๆฉี่ฉี่ หลังการกระทบของเปลวเพลิงม่านแสงนั้นสั่นพลิ้ววงกระเพื่อมแผ่กระจายจากจุดกระทบนั้นห้วงอากาศตรงบริเวณม่านแสงเกิดอาการบิดเบี้ยวเล็กน้อย แลเห็นฉากนี้เซียวเหยียนมุ่นคิ้วสงสัยก่อนดับเปลวเพลิงบนนิ้วมือม่านแสงนี้แม้แลดูเปราะบางแต่หากแข็งขืนทำลายมันพลังงานที่แฝงอยู่ในนั้นจะระเบิดทันทีแม้แรงระเบิดไม่มากแต่ทำลายม้วนคัมภีร์ที่อยู่ในนั้นน่าจะไม่มีปัญหา เห็นเซียวเหยียนล้มเลิกพวกชูเซียนล้วนเข้าใจม่านแสงนี้ทำลายไม่ได้โดยง่ายอย่างที่คิดยามนั้นต่างพากันเงียบงัน ผู้เฒ่าตี้มัวสมแล้วที่เป็นผู้แก่งกล้าระดับปรมาจารย์ยุทธเจ็ดดาวกระทั่งตาพลังงานที่เขาผนึกทิ้งไว้ยังแก้ยากถึงปานนี้ชูเซียนถอดใจความรู้สึกดูแต่ตามืออย่าต้องนี้มันช่างทรมานใจคนจริงๆเซียวเหยียนขมวดคิ้วเบาๆพลันหันขวับไปทางจือเหยียนที่เพิ่งกระโดดโลดเต้นกลับมาหลังจากจัดการอสูรเรียบร้อยแล้วบนหน้าฉายแววลิงโลดเขาลืมไปได้อย่างไรจือเหยียนมีภูมิต้านทานโดยกำเนิดต่อตาพลังงานเหล่านี้วันนั้นตอนอยู่สำนักในนางยังเดินผ่านปราการไร้สภาพได้อย่างสะดวกง่ายดายเลย เจ้าจะทำอะไรอีกเพิ่งเดินกลับเข้ามาก็เห็นเซียวเหยียนทำท่ากระลิ้มกระเหลี่ยจือเหยียนตื่นระแวงขึ้นมาทันที ถ้าเจ้าเอาของที่อยู่ในนั้นออกมาได้ข้าจะคืนสมุนไพรที่ฝากไว้กับข้าทั้งหมดให้เจ้าซ้ำยังจะหลอมสกัดเป็นรสชาติที่เจ้าชอบด้วยเซียวเหยียนยิ้มบอก พอฟังดวงตาจือเหยียนวาววับทันใดก่อนแซงทำเป็นเยือกเย็นเดินถึงเบื้องหน้าชั้นหนังสือนั้นชำเลืองม่านแสงแวบหนึ่งจากนั้นกล่าวย้ำอีกทีเจ้าห้ามคืนคำเด็ดขาดนะ เซียวเหยียนยิ้มพยักหน้า เห็นเช่นนั้นจือเหยียนค่อยหมุนกายมือน้อยยื่นเข้าม่านแสงตรงๆเอื้อมถึงชั้นหนังสือนั้นโดยไม่เปลืองแรงสักนิดแล้วหยิบกล่องไม้ทั้งสี่ใบออกมาทีละใบท่ามกลางสายตาตะลึงลานของคนอื่น ความสามารถแปลกๆของดรุณีน้อยเนี่ยช่างมหัศจรรย์จริงๆนอกจากพลังพิสดารยังไวสัมผัสต่อสมุนไพรหายากตอนนี้ยังมีภูมิต้านทานต่อตราพลังงานอีก และเห็นกล่องไม้สี่ใบถูกจือเหยียนคว้าออกมาได้อย่างสบายๆชูเซียนอดอุทานด้วยความอัศจรรย์ใจมิได้ เซียวเหยียนพยักหน้าเห็นด้วยจากนั้นรับกล่องไม้โบราณทั้งสี่ใบจากมือจือเหยียนด้วยสีหน้าตื่นเต้นแล้วเปิดดูทีละใบ ในกล่องไม้ใบหนึ่งวางอยู่ด้วยม้วนคัมภีร์สีเงินสองม้วนวัสดุที่ใช้ทำให้ม้วนคัมภีร์ค่อนข้างแปลกประหลาดดูคล้ายผลึกใสชนิดหนึ่งบนเคลือบผิวยังมีกระแสไฟวิ่งบนล้าวกับงูน้อยสีเงิน และเห็นม้วนคัมภีร์ที่หน้าตาไม่ธรรมดานี้แววตาเซียวเหยียนเป็นประกายพิศวงจากนั้นนำออกมาคลี่เปิดช้าๆวัชระคำลน เคล็ดวิชาลมปราณธาตุสายฟ้าชั้นดินขั้นกลาง เห็นคำแนะนำบนม้วนคัมภีร์เซียวเหยียนยิ่งอัศจรรย์ใจกว่าเดิมเคล็ดวิชาธาตุสายฟ้ามีอยู่น้อยมากโดยเฉพาะระดับสูงเช่นนี้ยิ่งยากจะพบเห็นนึกไม่ถึงที่นี่กลับมีสะสมอยู่ พี่รองนี่เป็นของดีเซียวเหยียนเงยหน้าบอกเซียวหลี่พางโยนม้วนคัมภีร์ไปให้ตัวเขาเองสังกัดธาตุไฟเคล็ดวิชาธาตุสายฟ้าไม่มีประโยชน์ต่อเขา รับม้วนคัมภีร์ไว้เซียวหลี่รีบกางออกดูพลันดีใจสุดขีดเสียงสั่นเล็กน้อยเพราะความตื่นเต้นเคล็ดวิชาธาตุสายฟ้าชั้นดินขั้นกลาง ฮ่าฮ่าดูท่าคราวนี้จะไม่ได้มาเสียเที่ยวจริงๆคลุกคลีอยู่ในแดนอันธการมานานเขามีหรือจะไม่รู้เคล็ดวิชาธาตุสายฟ้าระดับชั้นนี้หากนำไปประมูลขายจะสร้างความโกลาหลวุ่นวายปานใด แน่นอนเขาไม่โง่ถึงขั้นเอาเจ้าสิ่งนี้ไปประมูลขายเดิมทีเขาก็สังกัดธาตุสายฟ้าหากมีเคล็ดวิชาวัชระคำลนเขาน่าจะทะลุถึงระดับมหาราชันยุทธได้เวลาอันสั้น เห็นเซียวหลี่ตื่นเต้นปานนั้นเซียวเหยียนอดหัวเราะไม่ได้ก่อนหยิบม้วนคัมภีร์สีเงินอีกม้วนหนึ่งในกล่องไม้ออกมากวาดมองแวบหนึ่งพันหัวเราะเบาๆ วัชระก้องปฏิพีทักษะยุทธชั้นดินขั้นกลางเป็นทักษะยุทธในชุดเดียวกับวัชระคำลน วันนี้พี่ลองเก็บเกี่ยวดอกผลได้ไม่น้อยเลย พูดพลางเซียวเหยียนโยนม้วนคัมภีร์ส่งให้เซียวหลี่อีกฝ่ายรับไว้อย่างระมัดระวังจากนั้นอดกลั้นหัวเราะออกมาอีกคนไม่ได้ ดูท่าผู้เฒ่าตี้มั่วเนี่ยจะตัดใจเอาเคล็ดวิชาและทักษะทักษะยุทธชั้นชนิดนี้ออกไปประมูลขายไม่ลงถึงได้เก็บรักษาไว้ที่นี่ชูเซียนเห็นเซียวเหยียนและเซียวหลี่หัวเราะชอบใจจึงยิ้มกล่าวเซียวเหยียนยิ้มพยักหน้าแล้วเปิดกล่องไม้อีกใบหนึ่งม้วนคัมภีร์สีแดงที่คุ้นตาอยู่บ้างปรากฏแก่คันลองสายตา เคล็ดเนรมิตอัคคีงั้นเหรอเซียวเหยียนอุทานตื่นตะลึงก่อนผุดสีหน้าอ่อนใจเคล็ดเนรมิตอัคคีนี้เขาเคยได้รับมาแล้วจากพวกฟางเหยียนสามคนแต่ยังไม่ได้นำออกมาฝึกเท่านั้นคิดไม่ถึงตอนนี้จะปรากฏขึ้นอีกม้วน หยิบม้วนคัมภีร์ขึ้นมาเซียวเหยียนกางออกช้าๆคำว่าเคล็ดเนรมิตอัคคีสีแดงสดสะท้อนในลูกตาทำให้เซียวเหยียนยิ่งทำหน้าอ่อนใจกว่าเดิมดูท่าเจ้าสิ่งนี้จะไม่มีประโยชน์จริงๆเอ๊ะ ขณะเซียวเหยียนจะเก็บลงกล่องมือที่กางม้วนคัมภีร์อยู่นั้นกลับชะงักกึกสายตาจับนิ่งที่ด้านหลังของคำว่าเคล็ดเนรมิตอัคคีตรงนั้นมีอักขระสีแดงสดที่ฉูดฉาดเป็นพิเศษตัวหนึ่ง แท้ แท้งั้นเหรอ เคล็ดเนรมิตอัคคีแท้งั้นเหรอเห็นอักขระตัวนั้นเซียวเหยียนอึ้งงันก่อนค่อยๆมวนขมวดคิ้วหรือเคล็ดเนรมิตอัคคีที่ตนได้มาจากพวกฟางเหยียนเป็นของเทียมเหรอ หัวคิ้วขมวดแน่นเซียวเหยียนรีบกางม้วนคัมภีร์ในมืออย่างไวจากนั้นอ่านเนื้อความบทนั้นอย่างละเอียด เคล็ดเนรมิตอัคคีนี้เป็นเราผู้เฒ่าทุ่มเทเลือดเนื้อและจิตใจปรับแก้พัฒนาขึ้นเคล็ดเนรมิตอัคคีฉบับเก่าแม้ดีเลิศแต่จำเป็นต้องฝึกปรือร่วมกันสามคนเป็นอย่างน้อยจึงจะผนึกไฟวิเศษเทียมออกมาได้และทุกครั้งที่ผนึกจะต้องจ่ายค่าตอบแทนมหาศาลแต่เคล็ดวิชาม้วนนี้กลับเหนือกว่าขุมหนึ่งฝึกปรือตามกำลังพังก็สามารถฝึกไฟวิเศษเทียมได้เช่นกันซ้ำอานุภาพยังสูงกว่าผลข้างเคียงก็ลดลงมากแม้วิธีการฝึกนั้นจะยุ่งยากซับซ้อนขึ้นแต่เทียบกับประสิทธิผลวิธีอันซับซ้อนกลับเป็นข้อบกพร่องที่พอจะมองข้ามได้ เซียวเหยียนไล่อ่านทีละคำช้าๆสีหน้าเริ่มหวั่นไหวเหตุที่เขายังไม่ฝึกเคล็ดเนรมิตอัคคีก็เพราะการผนึกไฟวิเศษที่ว่านั้นมีผลข้างเคียงที่ค่อนข้างรุนแรงและผลข้างเคียงชนิดนี้เป็นสิ่งที่เขายอมรับไม่ได้ทว่าเขาคิดไม่ถึงผู้เฒ่าตีมั่วถึงกับนำปรับปรับปรุงจนสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นจะว่าไปคนผู้นี้เก่งกาจไม่เบา ถ้าข้าฝึกสำเร็จภายหน้าใช่จะหลอมสร้างไฟวิเศษเทียมด้วยตัวคนเดียวได้หรือไม่หากทำได้จริงเช่นนั้นวัวเพลิงบรรลัยกัลป์ก็จะไม่มีข้อจำกัดที่ว่าสร้างได้แค่ครั้งเดียวอีกต่อไป และมันจะกลายเป็นตัวช่วยชั้นดีที่ข้าใช้ในการทะลุย ทวีปมัชฉิมผู้เฒ่าตี้มัวคนนี้นับว่าช่วยข้าได้ไม่น้อยเลยทีเดียวครุ่นคิดถึงตรงนี้เซียวเหยียนยิ้มระรื่นวันนี้มาไม่เสียเที่ยวจริงๆเห็นเซียวเหยียนตื่นเต้นยินดีพวกชูเซียนก็พลอยยิ้มไปด้วยจากนั้นเบนสายตาไปที่กล่องไม้ใบสองใบสุดท้าย เห็นสายตาคนอื่นๆเซียวเหยียนหัวเราะคิกและเปิดกล่องทั้งสองใบพร้อมกันกล่องไม้เปิดออกเผยเห็นวัตถุสองชนิดในนั้นชนิดแรกคือวัตถุทรงกลมสีแดงเพลิงขนาดเท่ากำปั้นส่วนอีกอันหนึ่งก็คือม้วนไม้ไผ่ธรรมดาสีน้ำตาลเทา สายตาทุกคนจับจ้องบนวัตถุทรงกลมสีแดงเพลิงก้อนนั้นก่อนพวกเขารู้สึกได้ถึงพลังงานธาตุไฟที่ดุร้ายและแข็งแกร่งในนั้น นี่คือแก่นอสูรงั้นเหรอเซียวเหยียนจ้องลูกกลมสีแดงเพลิงนั้นเขม็งและโผงขึ้นอย่างไม่แน่ใจแก่นอสูรระดับสูงปานนี้เขาเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกอืมเป็นแก่นอสูรจริงๆและระดับไม่ต่ำด้วยดีไม่ดีอาจเป็นสัตว์อสูรจำพวกที่แปลงกายได้ไม่เช่นนั้นคงไม่มีสีสันและพลังงานปานนี้ ชูเซียนลูบเคราเบาๆแววตาเป็นประกายอัศจรรย์ใจ แก่นอสูรนี้ข้าเดาว่าน่าจะเป็นแก่นอสูรระดับธาตุไฟระดับเจ็ดเหลือเชื่อจริงๆผู้เฒ่าตี้มัวยังมีสมบัติล้ำค่าเช่นนี้ด้วย สัตว์อสูรระดับเจ็ดเทียบเท่ากับระดับปรมาจารย์ยุทธแก่นอสูรในร่างสัตว์อสูรที่ประกอบด้วยพลังฝีมือระดับนี้มูลค่าของมันย่อมไม่ใช่น้อยหนำซ้ำสัตว์อสูรระดับนี้สติปัญญาไม่ต่างจากมนุษย์หากถูกบีบถึงขั้นจนตรอกต่อให้ต้องระเบิดแก่นอสูรในร่างตัวเองก็ไม่ยอมให้ศัตรูได้ไปดังนั้นจึงแทบไม่มีใครได้รับแก่นอสูรระดับสูงเช่นนี้ เซียวเหยียนพยักหน้าเบาๆสายตาพิศวงจับจ้องก้อนวัตถุสีแดงเลือดนั้นอยู่อึดใจจากนั้นเบือนสายตาไปที่ม้วนคัมภีร์ในไม้ไผ่อีกกล่องอีกใบหนึ่ง ม้วนไม้ไผ่เป็นสีน้ำตาลเทาวัสดุที่ใช้ก็แลดูธรรมดาแต่เซียวเหยียนทราบสิ่งที่ผู้เฒ่านั้นเก็บรักษาอย่างดีต้องไม่ใช่สิ่งของทั่วไปแน่ แก้สายรัดบนม้วนคัมภีร์ไม้ไผ่อักขระสีแดงเลือดที่ชวนสยดสยองปรากฏแก่ครรลองสายตาทำให้เขาหัวใจเต้นแรง หุ่นมารฟ้า หุ่นมารฟ้างั้นเหรอเห็นอักขระสีเลือดสามตัวนั้นเซียวเหยียนนิ่งงันเล็กน้อยก่อนกางออกช้าๆทันใดนั้นอักขระสีแดงถี่ยิบในนั้นสะท้อนเข้าสู่ม่านตา หุ่นมารฟ้าหาใช่เคล็ดวิชาลมปราณและไม่ใช่ทักษะยุทธทั่วไปแต่เป็นศิลปะหุ่นเชิดที่สืบทอดมาแต่ครั้งบุพกาลแขนงหนึ่ง การสร้างหุ่นมารฟ้าจำเป็นต้องมีครบทั้งสามสิ่งนี้กายเนื้อจิตวิญญาณและแก่นอสูร กายเนื้อคือภาชนะจิตวิญญาณคือตัวเหนี่ยวนำแก่นอสูรก็คือใจจากนั้นผสมผสานกับวัตถุดิบอีกจำนวนหนึ่งสุดท้ายกลายเป็นหุ่นเชิดของผู้สร้างหุ่นมารแบ่งเป็นสามชั้นฟ้าดินและคนความแตกต่างแต่ละชั้นขึ้นอยู่กับวัตถุดิบและเพลิงที่ใช้หลอมสร้างหุ่นมารฟ้าที่มีอานุภาพไร้ขีดจำกัดไร้สุขไร้โศกไร้เจ็บไร้ปวดนั่นเป็นอาวุธสังหารชนิดหนึ่ง เซียวเหยียนกวาดตาผ่านอักขระสีแดงเลือดบนม้วนไม้ไผ่ช้าๆแววตระหนกกังขาในดวงตายิ่งเด่นชัด ยิ่งเด่นชัดศิลปะหุ่นเชิดที่ว่านั่นเขาเพิ่งได้ยินเป็นครั้งแรกและคิดไม่ถึงจะพิสดารพันลึกถึงเช่นนี้ เมื่อสายตาเคลื่อนออกจากอักขระสีแดงตัวสุดท้ายเซียวเหยียนพูลมหายใจเหยียดยาวนึกสนใจหุ่นมารฟ้าชนิดนี้ขึ้นมาหากจัดสร้างสำเร็จข้างกายจะมีองครักษ์เพิ่มขึ้นอีกผู้หนึ่ง เซียวเหยียนอุทานพางส่ายหน้าไปมายื่นม้วนไม้ไผ่ให้ชูเซียนด้านข้างฝ่ายหลังรับมาอ่านดูอีกรอบหนึ่งบนหน้าฉายแววตระหนกกังขาเช่นกัน ศิลปะหุ่นเชิดที่ว่านี่ข้าเคยอ่านเจอในตำราโบราณมาบ้างแต่ไม่เคยพบเห็นวิธีหลอมสร้างนึกไม่ถึงผู้เฒ่านี้จะมีของสะสมเช่นนี้ด้วยเดาว่าแก่นอสูรระดับเจ็ดธาตุไฟก้อนเมื่อคู่ตาแก่นั่นคงจะเก็บไว้หลอมสร้างหุ่นมารฟ้ากระมัง อ่านจบชูเซียนอุทานอัศจรรย์ใจเช่นกัน เซียวเหยียนยิ้มพยักหน้ายื่นมือหยิบแก่นอสูรสีแดงเลือดในกล่องไม้ออกมาวางบนอุ้งมือแล้วลูบเบาๆรับรู้ถึงพลังอันล้ำลึกที่แฝงอยู่ในนั้น รอยยิ้มบนหน้ายิ่งกดลึก แต่วิธีหลอมสร้างหุ่นมารฟ้ากลับค่อนข้างโหดร้ายเอาทั้งกายเนื้อและจิตวิญญาณของมนุษย์รวมเข้าแก่แก่นอสูรจากนั้นหลอมสร้างด้วยวิธีลับเฉพาะสิ่งที่หลอมสร้างออกมาน่าจะทรงอานุภาพน่าจนน่ากลัว ชูเซียนส่ายหน้าพลางกล่าวยื่นม้วนไม้ไผ่คืนให้เซียวเหยียน เจ้าเก็บไว้เอวเถอะในสถานศึกษาปรากฏสิ่งของพวกนี้ไม่เหมาะในเมื่อเจ้าจะไปทวีปมัชฌิมมันน่าจะมีประโยชน์กับเจ้าพอสมควร ขอบคุณผู้อาวุโสใหญ่ เซียวเหยียนยิ้มกล่าวโดยไม่เกรงใจเขาสนใจหุ่นมารฟ้ามากและนอกจากวัตถุดิบพิเศษอีกจำนวนหนึ่งพวกกายเนื้อจิตวิญญาณและแก่นอสูรที่เขียนไว้บนม้วนไม้ไผ่เขาล้วนมีครบไม่แน่อาจหลอมสร้างหุ่นมารฟ้าที่ว่านั่นออกมาได้จริงๆ เก็บม้วนไม้ไผ่และเคล็ดเนรมิตอัคคีลงแหวนบรรจุเซียวเหยียนกวาดตาไปรอบๆเคล็ดวิชาและทักษะยุทธอื่นๆในนี้ล้วนไม่น่าสนใจแต่พวกสมุนไพรหายากที่ได้รับการเก็บรักษาอย่างดีเหล่านั้นกลับมีประโยชน์ต่อเขาดังนั้นเขาจึงเลือกหยิบมาบางส่วนที่คิดว่ามันน่าอาจได้ใช้ กวาดสิ่งของที่ต้องการเสร็จเรียบร้อยเซียวเหยียนหยุดมือในที่สุดของอื่นๆที่ไม่เข้าตาเขากลับเป็นสมบัติล้ำค่าในสายตาพรรคเซียวพรรคเซียวเพิ่งก่อตั้งทุนทรัพย์ยังไม่หนาจึงจัดหาเคล็ดวิชาและทักษะยุทธมาตอบสนองคนในพรรคได้ไม่มากเวลานี้ตรวจยึดหุบเขาอัคคีปีศาจพอได้ชดเชยส่วนที่ขาดไป เห็นเซียวเหยียนยุติการกวาดทรัพย์เซียวหลี่หัวเราะแล้วเรียกคนของพรรคเซียวเข้ามาโกยสมบัติทั้งหมดในห้องนี้ลงแหวนบรรจุเมื่อทุกคนแลเห็นห้องสมบัติเวิ้งว้างว่างเปล่าต่างพากันหัวเราะชั่วร้ายแล้วเดินอาดๆออกไป หลังการตรวจยึดทรัพย์สินของหุบเขาอัคคีปีศาจเซียวเหยียนทิ้งคนของพรรคเซียวจำนวนหนึ่งไว้ที่นี่ส่วนพวกเขาเหินกลับสำนักในทันทีเซียวเหยียนมีงานล้นมือจึงวางเรื่องหลอมสร้างหุ่นมารฟ้าไว้ก่อนตอนนี้สำคัญที่สุดก็คือต้องปรุงโอสถสำหรับหล่อเลี้ยงวิญญาณให้ได้ภายในสิบวันไม่เช่นนั้นหากวิญญาณของเซียนยุทธเทียนหัวแตกสลายไปวิญญาณทมิฬที่ถูกผนึกอยู่ในแหวนบรรจุอาจจะทะลวงออกมาแน่นอนเทียบกับการสูญเสียวิญญาณทมิฬที่ร้ายแรงยิ่งกว่าก็คือเสียผู้ช่วยระดับพระกาฬอย่างเซียนยุทธเทียนหัวไป เซียวเหยียนกระจ่างดีเซียนยุทธเทียนหัวฟื้นฟูพลังฝีมือจะมีผลต่อดีผลดีต่อตนปานใดตอนนี้ต่อให้เผชิญหน้ากับตำหนักเจดพูดก็พอมีความมั่นใจอยู่บ้างเท่าที่เขารู้ในตำหนักเจดพูดนอกจากผู้พิทักษ์กฎเหล่านั้นสูงขึ้นไปยังมีผู้อาวุโสระดับเซียนยุทธและฐานะของพวกผู้อาวุโสเหล่านี้น่าจะเป็นรองแค่ประมุขตำหนักเห็นได้ว่าผู้แก่งกล้าระดับเซียนยุทธต่อให้เป็นตำหนักเจดพูดก็ไม่กล้าสบประมาทดูแคลนอีกประการหนึ่งเข้าใกล้ไปที่จะไปทวีปมัชฉิมแล้วที่นั่นมีผู้แก่งกล้าดาดดื่นและคนที่สามารถเข้าร่วมงานชุมนุมโอสถคิดว่าภูมิหลังและพลังฝีมือล้วนไม่อ่อนด้อยแน่นอนหากเขาไม่เตรียมไพ่ตายไว้บ้างเกรงว่าจะถูกผู้อื่นแทะกินจนไม่เหลือแม้แต่กระดูกผู้แก่งกล้ากลืนกินผู้อ่อนแอนี่คือกฎเหล็กไม่มีวันเปลี่ยนแปลงตลอดกาลดังนั้นเวลาถัดจากนี้เซียวเหยียนต้องเตรียมไพ่ตายทั้งหมดให้พร้อมสรรพ เช่นนั้นเขาถึงจะผาดโผนบนแผ่นดินอันกว้างใหญ่ไพศาลอย่างทวีปมัชฌิมได้อย่างมั่นใจ กลับถึงสำนักในเซียวเหยียนตรงดิ่งไปยังสถานที่จัดเก็บสมุนไพรทันทีเขาต้องปรุงโอสถหล่อเลี้ยงวิญญาณแข่งกับเวลาอันน้อยนิดที่เหลืออยู่ เวลาสิบวันค่อนข้างกระชั้นหากเมื่อเป็นเมื่อก่อนนี่คือเรื่องที่เซียวเหยียนไม่มีวันกระทำได้เด็ดขาดดีที่เย่าเหลาทิ้งของดีที่ประมาณค่ามิได้ไว้ให้เขาก่อนถูกจับตัวไปนั่นก็คือสูตรโอสถชนิดต่างๆที่เย่าเหลารวบรวมมาตลอดชีวิตและเมื่อมีสูตรโอสถเหล่านี้เซียวเหยียนจึงไม่ต้องเสียเวลาไปเสาะแสวง โอสถสำหรับหล่อเลี้ยงวิญญาณค่อนข้างนอกลู่นอกทางดังนั้นจึงหาได้ยากแต่เย่าเหลากับ แต่เย่าเหลาสมกับที่ถูกเรียกขานว่าเซียนยุทธเย่าหลังเซียวเหยียนใช้เวลาค้นหาอยู่หนึ่งชั่วโมงก็พบสูตรโอสถชนิดหนึ่งที่เหมาะกับเซียนยุทธเทียนหัว น้ำลายบำรุงวิญญาณ เจ้าสิ่งระดับนี้ชั้นระดับชั้นนี้นับว่าไม่สูงคืออยู่ระดับห้าพอดีกรรมวิธีปรุงไม่จุกจิกข้อตำหนิหนึ่งเดียวก็คือสมุนไพรที่ใช้ค่อนข้างพิลึกพิลั่นแต่ดีที่ตอนนี้เซียวเหยียนมีคลังสมบัติล้นเหลือบวกกับวัตถุดิบที่สำนักในเก็บสะสมไว้เขาจึงไม่เคยต้องปวดเศียรด้วยเรื่องนี้ หลังรวบรวมวัตถุดิบครบครันเซียวเหยียนจึงเรียกเตากลั่นโอสถออกมาเปลวเพลิงลุกวาบบนปลายนิ้วจากนั้นเริ่มต้นหมกมุ่นกับการปรุงยาเพื่อกอบกู้วิญญาณของเซียนยุทธเทียนหัว ขณะหลอมสกัดโอสถอาจเพราะกำหนดเวลาค่อนข้างกระชั้นชิดเซียวเหยียนจึงร้อนรุ่มในใจอยู่บ้างดังนั้นในการหลอมสกัดของในสองครั้งแรกนั้นถึงกับล้มเหลวไม่เป็นท่าแต่ยังดีหลังจากสองครั้งนั้นเซียวเหยียนค้นพบปัญหาในที่สุดเขาค่อยๆสงบจิตใจแล้วเริ่มต้นกระบวนการหลอมสกัดใหม่ การหลอมสกัดผลนี้กินเวลาถึงสามวันเต็มก็ยังไม่เสร็จสิ้นแม้กล่าวว่าการปรุงยาน้ำลายบำรุงวิญญาณนั้นดูเหมือนไม่ยากทว่ากลับสิ้นเปลืองเวลาอักโขบวกกับมีบทเรียนจากสองครั้งก่อนเซียวเหยียนจึงสงบจิตใจเย็นเยือกรักษากำลังไฟอย่างพอเหมาะค่อยๆเผาลมของเหลวสีเขียวหยกในเตากลั่นก้อนนั้น เพราะจิตใจเย็นเยือกนั้นผลนี้จึงไม่ปรากฏปัญหาใดๆเมื่อล่วงเข้าวันที่ห้าดวงตาที่หลับแน่นของเซียวเหยียนพลันเบิกกว้างเขากวักมือคราหนึ่งของเหลวที่นวลเนียนที่ประกายก็ลอยออกมาจากเตากลั่นหมุนคว้างเบื้องหน้าเซียวเหยียน และเห็นของเหลวสีเขียวหยกเอิบอาบด้วยพลังชีวิตก้อนนี้เซียวเหยียนถอนใจโล่งอกค่อยๆชูนิ้วที่สวมแหวนบรรจุสีขาวหิมะขึ้นกวักนิ้วคราหนึ่งของเหลวลอยละลิ้วลงมาตกบนแหวนบรรจุแล้วแทรกซึมอย่างช้าๆคอยหลังการแทรกซึมของน้ำลายบำรุงวิญญาณแหวนบรรจุสีขาวหิมะที่สงบนิ่งอยู่หลายวันในที่สุดก็เปล่งประกายแวววาวออกมาและในประกายแวววาวนี้เซียวเหยียนรู้สึกได้จิตวิญญาณที่หลับลึกอยู่ในนั้นกำลังค่อยๆฟื้นตื่น เมื่อน้ำลายบำรุงวิญญาณหยดสุดท้ายซึมลงแหวนวิญญาณในแหวนเริ่มแผ่ซ่านพลังชีวิตตามด้วยซุ้มเสียงแก่ชราเปี่ยมแววตื้นตันแพร่ดัง ฮ่าฮ่าฮ่าเซียวเหยียนบุญคุณใหญ่หลวงมิอาจทดแทนด้วยวาจาถือว่าเราผู้เฒ่าติดค้างหนี้น้ำใจเจ้าคราหนึ่ง ได้ยินเสียงคุ้นหูนี้เซียวเหยียนพูรมหายใจยาวๆราวกับยกภูเขาออกจากอกปาดเหงื่อบนหน้าผากยิ้มกล่าวว่าท่านผู้เฒ่าเหยาใหญ่ท่านผู้เฒ่าเหยาใหญ่ใหญ่กล่าวเช่นนี้ ครั้งนี้หากมิใช่ท่านออกลงจัดการวิญญาณทมิฬนั่นข้าคงประสบเคราะห์ซะแล้ว จัดการวิญญาณทมิฬเพราะข้าต้องการพลังแห่งวิญญาณของมันนี่ไม่เกี่ยวกับเจ้าเจ้าไม่ต้องพูดมากเราผู้เฒ่าหาใช่คนไม่รู้จักแยกแยะบุญคุณความแค้น ในแหวนสีขาวมีเสียงหัวเราะของเซียนยุทธเทียนหัวดังขึ้น พอฟังเซียวเหยียนได้แต่แบสองมือสามารถทำให้ผู้แข็งแกร่งระดับเซียนยุทธผู้หนึ่งติดค้างหนี้น้ำใจตนเขามีหรือจะปฏิเสธ เซียวเหยียนยื่นมือเก็บเตากลั่นลงแหวนจากนั้นลุกเดินออกนอกห้องพลางกล่าวว่า ท่านผู้เฒ่าเหยาพึ่งฟื้นควรพักผ่อนให้มากเรื่องหล่อหลอมวิญญาณทมิฬนั่นไม่จำเป็นต้องรีบร้อน อืมสภาพของข้าในตอนนี้ใครจะหล่อหลอมมันก็ไม่ใช่ง่ายจริงๆสำหรับข้อเสนอแนะของเซียวเหยียนเซียนยุทธเทียนหัวเห็นพ้องอย่างยิ่ง เซียวเหยียนแย้มยิ้มพลักเปิดประตูใหญ่ก้าวแช่มช้าออกมาท่ามกลางแสงตะวันแยงตาเพิ่งเดินถึงหน้าประตูพลันเหลือบเห็นเซียวหลี่เดินกลับไปกลับมาอยู่ในห้องจึงยิ้มถามว่าพี่รองไฉนมาอยู่ที่นี่ ได้ยินเสียงนี้เซียวหลี่หมุนตัวขวับอดถอนใจไม่ได้เมื่อเห็นเซียวเหยียนก่อนกล่าวด้วยสีหน้าเส้งเคร่งเครียด เจ้าน้องชายออกมาเสียทีเร็วเข้ารีบไปดูเซียวอี้เซียนนางเกิดเรื่องแล้ว รอยยิ้มบนหน้าเซียวเหยียนแข็งค้างทันใดไม่ทันลังรอเซียวหลี่ก็กลายร่างเป็นเงาดำลางๆสายหนึ่งทาโถมออกไปดุจสายฟ้าแลบเซียวหลี่หัวเราะขื่นคำหนึ่งแล้วรีบตามไป เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่สิบนะครับ ก็ไปยึดครองสมบัติเรียบร้อยนะครับแล้วก็ปลุกเซียนยุทธเทียนหัวเซียนยุทธเทียนหัวเวลาเซียวเหยียนเรียกเนี่ย ก็จะเรียกเซียนอ่าผู้อาวุโสเหยานะครับ อ๋อยอเอาเหยานั่นแหละครับตามนั้นแหละครับเอาเป็นตามนี้แล้วกัน <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ตามรับฟังนะครับอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ